Prove yourself for yourself not other นะคะเป็นวลีที่ใช้คำว่าจงพิสูจน์ตัวคุณเองเพื่อตัวคุณเองไม่ใช่เป็นการพิสูจน์นะคะตัวคุณเองเพื่อให้คนอื่นนะคะรู้ในสิ่งที่ตัวคุณเองเป็นเนาะเพราะเราเนี่ยนะคะทำในเรื่องราวพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นรู้คุณค่านี่คือสิ่งที่เราทำกลับกันนะเพราะเข้ามาในส่วนของยุคนะคะปีที่กำลังจะเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะดังนั้นเนี่ยปีที่จะถึงเนี่ยมันเป็นปีความสำคัญในการที่จะนะคะสร้างสรรค์และก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างง่ายขึ้นเพราะเราเตรียมความพร้อมนะคะเป็นลักษณะของได้รับการอนุบาลนะคะอนุบาลเรื่องพลังงานขณะโควิดมามันถึงเวลาที่สุกงอมนะคะดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาของปลายปีในปีหกหกเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการเก็บเกี่ยวพลังงานนะคะก่อนที่จะสอบจริง <laughs> นะคะเพื่อที่จะข้ามไปสู่ในนะคะมิติของพลังงานชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปคุณต้องเข้าใจว่านะคะโลกก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยพิสูจน์เกี่ยวกับเทคโนโลยีเข้าของนะคะและก็นวัตกรรมใหม่ๆที่เราได้ใช้รวมทั้งนะคะการอัปเกรดเอออัปเกรดโปรแกรมต่างๆนะอัปเกรดในเรื่องซอฟต์แวร์อัปเกรดในเรื่องแพลตแพลตฟอร์มนะคะแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายไม่มีแพลตฟอร์มไหนอยู่นิ่งเฉยเลยและชีวิตเราจะอยู่นิ่งเฉยไปทำไมนึกออกไหมอ่ะวันนี้หัวข้อเรานะคะหัวข้อเราคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะลองถามใจตัวคนเองดูในเรื่องราวของความกลัวที่มันขยโยอ่ะขย่มนะขย่มบัลลังก์ชีวิตเราเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวทำให้เราไม่กล้านะคะที่จะทำอะไรที่ออกจากนะคะสิ่งเดิมๆหรืออยู่ในนะคะความเป็น safe zone ของเราเราจะยึดในเรื่องราวขอให้ฉันปลอดภัยได้ก่อนขอขอให้ฉันไม่อยู่ในการโดนตำหนิไว้ก่อนขอให้ฉันอยู่ในการที่ไม่มองดูเป็นคนโง่นะคะในสายตาคนอื่นไว้ก่อนหรือขอให้ฉันอันนี้เป็นเรื่องเราเขาเรียกว่าสภาพความกลัวนึกไหมฮะสภาพความกลัวทั้งที่ศักยภาพนะคะความเป็นมนุษย์เรามีมากมายก่ายกองเลยนะคะดังนั้นนี่นี่คือสิ่งที่เราจะต้องรีเวิร์ด Revert ให้กลับไปอดีตเนี่ยไม่ได้ไป ดึงในเรื่องเรานะคะสิ่งที่เป็นปัญหาแต่ revert กลับไปเป็นหัวใจความเป็นเด็กนะคะ ที่เราเผชิญกับโลกใบนี้อย่างตื่นเต้นแม้กระทั่งนะคะปลั๊กไฟยังไม่กลัวเลย <laughs> เนอะไหมเออโตมาเนี่ยเรื่องเรื่องปลั๊กไฟเนี่ยไม่มีไม่มีใครแย่นะคะเพราะรู้รู้ผลลัพธ์แต่ตอนเด็กๆเนี่ยอยากรู้อยากเห็นไปหมดไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะดังนั้นเนี่ยความกล้าหาญในวัยเด็กเนี่ยเราถูกนะคะกลืนกินไปกับกรอบและโปรแกรมจากคนอื่นๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นคำสอนจากคนในครอบครัว เพราะท่านไม่รู้นะอันนี้โทษท่านไม่ได้โทษนะแต่ว่า คำสอนหรือในเรื่องราวของการที่ป้อนข้อมูลให้เราก่อนหน้านี้ แต่ละคนนะคะเขาไม่รู้ว่านั่นคือการป้อนโปรแกรมชีวิตให้กับเราและมันจะมีผลลัพธ์ตามมาสำหรับนะคะในเรื่องราวที่เราได้ข้อมูลที่มันไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องทางด้านพลังงานเนาะแต่ในยุคนี้สมัยเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่จะต้องมา reset ใหม่ reset ใหม่ให้กับชีวิตเราเพราะเรื่องพลังงานก็เป็นเรื่องราวที่นะคะผู้คนตื่นรู้และก็เรียนรู้เรื่องนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถือว่าจะว่าใหม่ก็ถือว่าใหม่สำหรับคนที่ไม่รู้เลยจะว่านะคะเก่าก็แน่นอนแหละเรื่องพลังงานและเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็นะคะตีวงเข้ามาเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่เผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับพลังบวกพลังจักรวาลและพลังงานนะคะที่โด่งดังมากที่สุดในตอนนี้และมันเป็นวิทยาศาสตร์นะนั่นก็คือเรื่องราวของดอกเตอร์โจดิเพนซ่านะในเรื่องราวที่ใช้เกี่ยวกับสมาธินะคะในในระดับอ่าเขาเรียกว่าของควอนตัมนะคะใช้เป็นลักษณะของทำสมาธินะคะในส่วนของคลื่นอัลฟาเพื่อที่จะไปสร้างนะคะสร้างกระบวนการชีวิตใหม่กับสนามพลังงานควอนตัมอันนี้เป็นเรื่องราวที่นะคะมันเป็นยุคใหม่จริงๆนะยุคใหม่จริงๆที่เราเนี่ยนะจะพลาดในเรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้โดยที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะพิสูจน์ ตัวคุณเองว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะเชื่อมโยงกับสนามพลังงานความเป็นธรรมชาติและนะคะมันสร้างผลลัพธ์กับชีวิตตัวคุณเองได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนะคะที่คุณจะต้องไปพิสูจน์ให้ใครรู้ให้ใครเข้าใจหรือไปนั่งอธิบายให้ใครเข้าใจเพราะพูดให้พูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจนะคะเพราะโลกของแต่ละคนนะจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ด้วยนะคะตัว ของเขาเองมันเป็นเรื่องปัจจตังนะเป็นเรื่องราวของแต่ละคนจะต้องเรียนรู้กับพลังงานชีวิตของแต่ละคนเองนะคะนั่นคือสิทธิชอบอันชอบธรรมของแต่ละคนดังนั้นหัวข้อวันนี้ที่เมนทอร์จีจี้เห็นนะคะเรื่องที่เราโปรยวลีภาษาอังกฤษอะที่เห็นปุ๊บก็เขียนมาแล้วมาพูดกับพวกเรา นะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพิสูจน์เรื่องราวใดๆที่คุณกำลังทำอยู่ให้กับคนอื่นนะคะเพราะว่าแต่ละคนของแต่ละคนนะเขามีพลังงานที่ยิ่งใหญ่มหาศาลและกระบวนการความคิดของเขาเขาคิดอะไรเขาจะได้ผลลัพธ์ตามความคิดของเขาแบบนั้นอย่างแน่แท้ อันนี้มันเป็นกฎ นะส่วนตัวเราเองที่กำลังจะเดินทางเปลี่ยนแปลง ชีวิตทางด้านพลังงานนะคะแล้วถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่เห็นด้วยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอธิบายให้คนอื่นฟังนะคะก็เหมือนกับวลีเนี้ย prove yourself to yourself นะคะ not other นะคะจงพิสูจน์ตัวคุณเองนะคะเพื่อบอกกับตัวคุณเองไม่ใช่นะคะเป็นเรื่องราวของการพิสูจน์ชีวิตตัวคุณเองเพื่อคนอื่นนะมันก็จะเสียเวลาเปล่านั่นก็จะเปรียบเทียบดังนะคะตำนานหรือเรื่องเล่าหรือนะคะประวัติพระพุทธเจ้า ท่านน่ะอยากจะรู้นะคะวิธีการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร แต่คนอื่นพูดไปก็ไม่เข้าใจแม้กระทั่งนะคะคนในครอบครัวเนาะดังนั้นสิ่งที่ท่านทำก็คือปลีกวิเวก หรือนะคะออกจากพระราชวังและไปเรียนรู้ด้วยตัวพระองค์เอง นะคะเพื่อไปเอ่อเพื่อจะไปค้นหาในสิ่งที่ใจปรารถนาและต้องการนั่นคือสิ่งลักษณะแบบนั้นนะคะแล้วท่านก็ไปหาข้อพิสูจน์นะคะเพื่อที่จะไปเจอแก่นแท้ของความเป็นจริง เมื่อตั้งแต่ สองพัน กว่าปีและนะคะช่วงเวลานั้นน่ะกับช่วงเวลาเนี้ยนะคะมันเป็นช่วงเวลาที่ได้ช่วงเวลาเนี้ยได้ประโยชน์จากนะคะมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ดังเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเก็บข้อมูลมานักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นำในเรื่องราวสิ่งที่เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าตรัสรู้นำมาใช้นะคะแล้วก็เป็นข้อพิสูจน์ระดับวิทยาศาสตร์ และนี่มันก็เป็นประโยชน์นะคะต่อเนื่องให้กับเรานะคะที่เอาใจใส่ที่จะเรียนรู้เรื่องชีวิตเข้าใจไหมคะนี่คือเป็นเรื่องจุดต่อจุดที่นะคะแต่ละคนเกิดมาบนโลกล้วนเรียนรู้แล้วก็ส่งมอบเราก็เช่นเดียวกันค่ะเราจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะคะเพื่อจะส่งมอบ สิ่งที่เป็นประสบการณ์ของเราออกจากปากของตัวเรา เพราะอะไรเราเป็นผู้ลิ้มรสเราเป็นผู้ได้ผลลัพธ์เราเป็นผู้ลองผิดลองถูกเราเป็นผู้ขับเคลื่อนพลังงานชีวิตด้วยแบบนี้นะคะแล้วภาพนะคะตอนนี้ภาพประติมากรรมนะคะภาพประติมากรรมหรือปฏิอ่าคุณเป็นประติมากรก็ขึ้นมาในในในภาพในหัวมันทอจี้ตอนนี้นะคะนั่นก็คือเอ่อ Love in Museum ประชาสัมพันธ์ให้นิดนึง Love in Museum พัทยาเนี่ยเขาทำแกลเลอรี่คือทำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะสำหรับผู้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมและก็ถ่ายภาพกับประติมากรรมต่างๆนะคะของ Love in Museum มีอันหนึ่งค่ะที่เป็นลักษณะหุ่นของสุภาพอ่าหุ่นของผู้หญิงกับผู้ชายนะแล้วก็มีเขียนว่านี่คือประติมากรรมมนุษย์ประติมากรรมมนุษย์นะคะมนุษย์ผู้หญิงมนุษย์ผู้ชายต่างก็ถือสิ่วอันหนึ่งถือค้อนอันหนึ่งที่จะนะคะทำท่าเจียระไนตัวเองนะคะแกะสลักตัวเองก็คือไม่ได้มีใครมาแบบเป็นช่างแกะสลักนะคะความเป็นหญิงเป็นชายในตัวที่โชว์ตรงนั้นแต่กลายเป็นว่าทั้งชายทั้งหญิงมีอุปกรณ์ของตัวเองและมาแกะสลักนะคะในความเป็นรูปร่างของตัวเองอันนี้เป็นนัยยะนะคะเป็นนัยยะและเราก็คือผู้ที่เป็นประติมากรและสร้างประติมากรรมชีวิตตัวเราเองด้วยตัวเราเองแต่นะคะเราไม่ใช้นะคะในเรื่องราวของค้อนกับสิ่วเหมือนที่นะคะหุ่นรูปปั้นเขาเป็นนัยยะให้เราเป็นปริศนาให้เรานะคะคิดตามนะคะแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยนะคะเป็นผู้สร้างเราตัวเราเองในแบบที่ในแบบฉบับที่เราปรารถนาและต้องการให้มันเกิดเป็นในสิ่งที่โลกภายในต้องการโชว์ออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวความคิดและความรู้สึกคำพูดและการลงมือทำทั้งหมดเป็นกระบวนการที่เรานะคะทำเขาเรียกว่าสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวเราเองอันนี้คือกระบวนการทั้งหมดนะคะที่เราคือผู้สร้างและเราจะต้องเริ่มต้นสร้างจากชีวิตของเราก่อนเมื่อเราสร้างชีวิตของเรานะคะอยู่ในจุดที่เราเป็นตัวเราอย่างแท้จริงนะคะมันจะมีพละกำลังมหาศาลและมันจะมีนะคะความรู้สึกที่มันใช่มันถูกต้องและมันจะส่งออกนะคะความรู้สึกดีๆให้กับโลกการสร้างชีวิตตัวเองนะคะให้เกิดประโยชน์กับตัวเองแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อคนในครอบครัวและก็ต่อโลกในนี้ในท้ายที่สุดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ยังไม่รู้และยังไม่เข้าใจว่าตัวคุณเองนะคะแต่ละวันนะคะในการมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นการสร้างนะคะตัวเองเพื่อให้เป็นบุคคลนะคะที่ใช่ที่สุด อันนี้คือจะพูดจะพูดแบบว่าให้พวกเราเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องราวว่าแต่ละคนเนี่ยล้วนเป็นนะคะจิ๊กซอว์สำคัญของโลกใบนี้จึงจะต้องค้นหาตัวเองให้เจอนะคะแต่ยังถ้าเกิดยังแบบว่ายังไม่สามารถที่จะชัดเจนในการค้นหาตัวเองได้เจอก็ใช้พลังงานบวกนะคะจนกระทั่งเริ่มมีคำถามนะคะแล้วก็นะคะมีความชัดเจนมากขึ้นนั่นแหละมันจะทำให้คุณเนี่ยเจอเส้นทางในการที่ใช้ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นโอเคไหมอ่ะนี่คือสิ่งนะที่มาสั้นๆนะคะสั้นๆในวันนี้แล้วก็ได้จด short note มาว่าเมื่อคุณไม่กล้าทำสิ่งใดเลยนะคะเมื่อสิ้นสุดวันคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยมันเท่ากับว่าเป็นโมฆะเสียเวลาเปล่า เป็นโมฆะเสียเวลาเปล่านะคะดังนั้นจงตั้งใจนะคะลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นในแต่ละวันนะคะถ้าไม่รู้จะนะคะจะทำอะไรยังไงบ้างเพราะทุกวันนี้เวลามันไวมากนะคะวันนี้มันโทจี้ก็อ่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่หกใช่ไหมเออนะคะในโปรแกรมวันที่หกเนี่ย to do list เนี่ยก็เอียดเลยนะคะเอ่อสิ่งไหนที่ปรากฏเกิดขึ้นนะคะก็สามารถที่จะขีดว่าตัวเองนะคะทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องนะคะนำในเรื่องราวของอ่าใช้โปรแกรมใหม่หรือนิสัยสร้างนิสัยใหม่ให้กับตัวเรานะคะสร้างนิสัยใหม่ให้กับตัวเราเพราะสิ่งที่เราใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวของนะคะ ผ่านจากยุคนะคะจากผ่านจากยุคนะคะในเรื่องราวเขาเรียกยุคเก่ามาสู่ยุคใหม่นะคะสู่ยุคใหม่ซึ่งมันก็คาบเกี่ยวกันนะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะมาใช้ชีวิตร่วมสมัยร่วมสมัยนะคะกับความเป็นยุคใหม่ซึ่งมีเทคโนโลยีมันก็จำเป็นที่จะต้องนะคะฝึกปรือใหม่นะคะยอมฝึกปรือใหม่ยอมเป็นนะคะคนที่สอนง่ายรับข้อมูลง่ายๆนะคะแล้วก็ปรับตัวได้ง่ายๆนี่แหละคือชีวิตนะคะเออนะคะถ้าเกิดอ่ามันก็เหมือนอะไรนะต้นหญ้ากับต้นโอ๊กใช่ไหมเออต้นหญ้ากับต้นโอ๊กมันก็จะมีการเปรียบเทียบกันนะคะต้นโอ๊กที่แข็งแกร่งนะคะแล้วก็ พร้อมที่จะปะทะกับนะคะธรรมชาติหรือลมอะไรต่างๆในส่วนของต้นหญ้าก็พลิ้วไหวไปนะคะดังนั้นเนี่ยแล้วแต่ว่าจะเปรียบเทียบนะคะในความหมายของคุณเนาะเออ แล้วก็ นะคะในเรื่องราวของมันเป็นการ short note เนาะมันโทจี้ก็ short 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 note มาอีก short note หนึ่งนะคะที่มันเป็น เรื่องราวความสำคัญนั่นก็นั่นนั่นก็หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เห็นภาพนะคะตัวเองและรู้สึกนะคะกับภาพที่เป็นเป้าหมายนะคะกับเป็นเป้าหมายปลายทางนะคะว่าคุณปรารถนาต้องการอะไรถ้าเมื่อไหร่เห็นภาพแล้วมีความรู้สึกได้มันจะถูกดึงมาได้ง่ายอันนี้ก็อีกหัวข้อหนึ่งซึ่งนะคะหลายคนหลายครูก็นะสอนกันประมาณนี้เนาะเออด้วยความที่วันนี้นะคะกระบวนการในการที่เอาก่อนจะเข้าไลฟ์เนี่ยตะกุกตะกักพอสมควรนะคะก็ทำให้ ข้อมูลของเราอาจจะนะคะได้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณโทจี้ก็จะนำในเรื่องราวของการปฏิปต่อเกี่ยวกับนะคะข้อมูลทางด้านพลังงานมาให้เพิ่มด้วยแล้วนะคะใครที่ใครที่นะคะยังไม่ได้ใช้ affirmation นะคะในเรื่องราวของการใช้คำพูดย้ำจิต เพื่อที่ให้ตัวเองเนี่ยมีสภาวะของการนะคะรู้วัตถุประสงค์ของตัวเองเนี่ยก็ไปฟังดูได้ใน YouTube มันมีเยอะแยะมากมายนะคะเกี่ยวกับการใช้ affirmation อย่างเมื่อวานที่มันโทจี้ให้พวกเรานะก็สามารถที่จะไปทำ affirmation ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะเพราะว่าบอกได้คำเดียวว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วในเรื่องราวของนะคะชีวิตเราก็จะเป็นที่ต้องเรียนรู้และนะคะนำในเรื่องราวของพลังงานที่เรามีอยู่ออกมาใช้ให้มีนะคะประสิทธิภาพและมีคุณภาพที่สุดให้กับตัวเราเองและชีวิตที่เหลือนับจากนี้ไปนะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเนี่ยนะคะมีชีวิตที่มีความหวังมีความกำลังใจและกลับมารักกลับมาเชื่อกลับมาศรัทธาในตัวเองมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นและในท้ายที่สุดนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวทำให้คุณบรรลุเป้าหมายในการใช้ชีวิตในการเกิดมาชาตินี้ของคุณแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย